สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Tenebris Somnia นะครับ หรือถ้าเกิดจะอ่านให้ถูกมันต้องอ่านว่า
Tenebris Somnia.
Tenebris Somnia ไปเจอมาใน Steam นะครับ ตัวเกมปล่อย demo นะครับ คอนเซปต์เกมเนี่ยก็จะเป็นเกมแนว Survival Horror แหละครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่โดดเด่นน่าสนใจขึ้นมาก็คือว่าตัวเกมนำเสนอแบบภาพ 8 บิตนะครับ แต่สิ่งที่เจ๋งก็คือว่ามันจะสอดแทรกนะครับเนื้อหาและ cutscene เนี่ยเป็นแบบคนแสดง กลายเป็นว่าเอาคนแสดงมาผสมกับ cinematic แล้วก็เป็น 8 บิตเข้าไปอีก เลยเจ๋งมากครับ ทุกๆ คืน ฉันนั้นได้เจอฝันร้ายแบบเดิม ฉันได้เห็นแฟนเก่าของฉันถูกฆ่าโดยสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว ฉันไม่ได้คุยกับเขาอีกเลยหลังจากที่เราเลิกกัน แต่ว่าความฝันนั้นทำให้ฉันนอนไม่หลับ ฉันพยายามติดต่อหาเขา แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ แต่ฉันยังคงมีกุญแจเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของเขาอยู่ อพาร์ตเมนต์ของเขาอยู่ชั้น 3 ใช้การเดิน เราเป็นตัวละครหญิงผมบลอนด์นะครับ กดลิฟต์ละมั้งดูทรง เราอยู่ด้วยกันมาหลายปีจนกระทั่งฉันขอเลิก ใช้เวลาสักพักเลยจนกว่าฉันจะหยุดเรียกที่นี่ว่าอพาร์ตเมนต์ของเรา แล้วก็เปลี่ยนเป็นเรียกว่าอพาร์ตเมนต์ของเขาฉันคิดว่าสิ่งเดียวกันคงเกิดขึ้นกับกุญแจที่อยู่ในกระเป๋า กุญแจที่ฉันพกอยู่นั้นก็ไม่ใช่กุญแจของเรา แต่เป็นกุญแจของเขาทำไมฉันยังคงเก็บกุญแจนี้อยู่นะ รอบนี้ฉันจะไม่เอากุญแจกลับบ้านอีกแล้ว ไอแวนอยู่ไหมอะเคาะประตูไปไม่เห็นตอบเลย กด B เพื่อเปิดช่องเก็บของ โอ้เราเป็นสาวบลอนด์สวยเก๋เลยนะครับ อันนี้เป็นกุญแจอพาร์ตเมนต์นะครับ เป็นกุญแจเข้าอพาร์ตเมนต์ที่ฉันเคยอยู่กับเขา แต่ตอนนี้เขาอยู่คนเดียว ใช้กุญแจ ฉันว่าคงไม่เป็นไรหรอก คิดในแง่บวก ก็ยังคงเป็นอพาร์ตเมนต์สำหรับติ่งหนังทั้งสองคน แต่ว่าตอนนี้เหลือคนเดียวแล้ว แสดงว่าเรากับเขานะครับเป็นแบบติ่งหนังนะครับ ชอบดูหนังอพาร์ตเมนต์ก็จะแปะโปสเตอร์หนังอยู่ อันนี้เป็นโปสเตอร์เทศกาลหนังนะครับ มีอะไรอยู่ที่พื้นนะ oh my god <laughs> มองก็รู้ว่าของดีแน่นอน เดี๋ยวไปทีหลังนะครับ ขอดูให้ทั่วกัน นี่เหมือนจะเป็นถาดนะครับ ที่ใส่เหมือนจะเป็นหนังฟิล์มเหรอครับ ที่ชื่อว่า Devour แต่ว่าตอนนี้เหลือแต่กล่องฟิล์มเปล่าๆนะครับ ไม่เจอม้วนฟิล์ม Devour ก็หมายถึงกลืนกินรับประทานหรือแดกเหรอครับ ทรงนั้นว่าแต่ทำไมสภาพห้องน้ำมันยับยุยี่ขนาดนี้ ใครสักคนอยู่ตรงนี้ สวัสดีจ้าไอแวนอยู่ไหม โอ้ ไม่มีคนอยู่เหมือนจะมีประแจหนักๆอยู่ฮะ ฉันอาจพอใช้งานมันได้ ถือประแจ ตอนที่ฉันเลิกกับเขา เราทั้งสองคนก็ยังช่วยกันซ่อมห้องน้ำอยู่เลยนะ สงสัยเขาคงไม่ได้จัดการซ่อมต่อให้เสร็จละมั้งอุ้ยถ้าเลิกกันนานแล้วยังห้องน้ำยังสภาพนี้อยู่ก็แจ๋วอยู่เหมือนกันนะเขาพวกถ้วยรางวัลที่เขาชนะพวกงาน short film ต่างๆ มาทิ้งลงห้องส้วมหมดเลยฮะ ถ้วยรางวัลทิ้งลงส้วมอย่างนั้นเหรอ เมื่อก่อนฉันเอาพวกของของฉันมาเก็บไว้ตรงชั้นนี้นะ ตอนนี้มีแต่ขยะ อ๋อ เมื่อก่อนอยู่ด้วยกันนะครับ ตัวติดกัน ชั้นวางของก็จะเต็มไปด้วยแบบเครื่องอาบน้ำของผู้หญิง กระจกแตกแล้วเหมือนจะมีเลือด เขาต่อยอย่างนั้นเหรอ ปกติเขาไม่ใช่คนรุนแรงนะ ของที่วางปนกับแชมพูแล้วก็โลชั่นกับเป็นพวกสารเคมีสักอย่างที่กลิ่นไม่ค่อยจะดี ไอแวนเอามาเก็บไว้ที่นี่เพราะไม่อยากให้ที่บ้านปนเปื้อน โอเค ผมเชื่อว่าตอนนั้นนะครับน่าจะมี something แต่ผมขอเดินดูให้ทั่วก่อนนะครับน่าจะผีหลอกใจเย็นใจเย็น มีบางอย่างกลิ่นแย่ๆ ไมโครเวฟ ครัวค่อนข้างเลอะ แล้วก็อะไรอ่ะนี่มันหนังสั้นเนี่ยเขาเอาหนังสั้นมาเผาทิ้งเหรอทำไมอ่ะนี่เป็นหนังเรื่องที่เขารักที่สุดในโลกเลยนะแล้วคือเขามาเผาทิ้งทำไมนี่เป็นหนังสือเคมีที่มีการไฮไลท์ข้อความเอาไว้กรดทาทาริกนั้นเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนสีในการพัฒนาไปอีกขั้นเลือดก็มีส่วนประกอบของเหล็ก What the hell คืออะไรตู้เย็นเกือบจะว่างเปล่าแต่ก็มีพวกสารเคมีเหมือนกันที่เก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อการเก็บความเย็นจำได้ว่ามันค่อนข้างแพงนะเราได้สารเคมีสักอย่าง ไปทั่วเลยไปทั่วเลยนี่เป็น fuse box นะครับไม่มีอะไรแปลกๆโอเคสำรวจก่อนเวลาเจอเคสเจออะไรจะได้แบบเข้าใจง่ายๆละมั้งประตูห้องทำงานไม่ยอมเปิดฮะเหมือนมันถูกผนึกด้วยสสารแปลกๆแต่อย่างน้อยมันก็ไม่ใช่เลือดอะนะเหมือนกับจะเป็นขี้ผึ้งสีแดงที่แข็งมากๆไอแวนอยู่ข้างในหรือเปล่า ไม่ตอบนะครับนะสัญลักษณ์แบบลูกศรชี้ขึ้นทีวีก็พังเหรอเหมือนจะมีใครมาพังทีวีนะฉันไม่ชอบเลยฮะเขาต้องเป็นติ่งหนังขนาดที่ว่าแม้แต่พรมอะครับที่พื้นยังเป็นพรมรูปม้วนฟิล์มอะครับทำไมถึงมีหนังสือเก่าที่พื้นฉันอ่านได้แค่หน้า1แล้วก็หน้า9นอกนั้นมันเบลอไปหมดนี่มันแปลกชะมัดเลยฮะนายเป็นอะไรกันแน่เนี่ยไอแวน De Relictis มันน่าจะภาษาลาตินแล้วผมอ่านไม่เข้าใจนะครับแล้วผมจะอ่านมันยังไงอะอ๋อนี่คือต้อง next หน้า1ก็คือ De Relic หน้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 Desiderium นั้นถูกผนึกจากโลกภายนอกด้วยสัญลักษณ์ซัลเฟอร์แล้วก็ชั้นของ lapis fictus ซึ่งจะเป็นสีแดงและแข็งราวกับเพชรมันจะสามารถชำระล้างได้ด้วยสิ่งที่เรียกว่าอาริซาติโอวิธีการจะได้มาซึ่งอาริซาติโอนั้นเราจะไปต้องใช้กรดของทาทารัสเข้ากับเหล็กแล้วก็โดนโดยแสงแดดซึ่งผมมีกรดมั้งและเหล็กเห็นว่าเลือดก็มีส่วนผสมของเหล็กโดนแสงแดดน่าจะมีครบทุกอย่างเดี๋ยวผมจะลองทำดูเพื่อละลายไอ้เจ้าขี้ผึ้งสีแดงนั่นไม่น่ายาก ประตูเปิดไปโอ้นั่นฉันยังจำได้อยู่เลยว่าฉันชอบนอนแล้วก็เปิดผ้าม่านทิ้งไว้ให้แสงแดดยามเช้าเข้ามาปลุกเราแต่ว่าเขาอ่ะไม่ชอบแสงแดดตอนเช้าเลยนั่นก็คือเหตุผลที่เราทั้งสองต้องมานอนขดตัวกันในห้องมืดๆเหมือนกับแวมไพร์คนหนึ่งนิสัยต่างกันชัดเจนนะครับคนหนึ่งชอบแดดยามเช้าอีกคนไม่ชอบแล้วผมจะเอาออกยังไงนะแต่เหมือนกูว่าแผ่นไม้อันล่างสุดมันจะหลวมๆแฮะเหมือนเกิดอะไรแข็งๆตีมันอาจจะหลุดได้อะไรแข็งๆอย่างงั้นเหรอประแจแข็งแข็ง How to ตีกดนี้เพื่อง้างโอ้ <laughs> อย่าเข้ามานะมึงกูมีประแจนะรู้จักไหมประแจบรรจงลงที่ใบหน้านี่ไง นี่ไงนี่ไง ก็คงต้องประกอบส่วนประกอบโดยที่มีกรดเลือดแล้วก็โดนแสงแดดโอเคไอซี่กรอบรูปนี้ปกติจะใส่ภาพตอนรับรางวัลงาน short film ของเราทั้งคู่แต่ตอนนี้ภาพหายไปหรือแต่กรอบเปล่าๆอย่างนั้นเหรอเตียงนอนของเราสองฉันรู้จักเตียงนี้มากกว่ารู้จักตัวเองซะอีกฉันสงสัยจังเลยนะว่าเขานอนกับใครอื่นนอกจากฉันอีกหรือเปล่าแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของฉันสักหน่อยใช่ ของที่พื้นตรงนี้เหมือนจะมีแก้วเปล่าอยู่โอเคงั้นได้แล้วครับมีกรดมีเลือดมีแสงแดดเพราะเลือดเดี๋ยวเอาที่กระจกได้งั้นผมจัดการ combine ก่อนดีกว่าครับผมเข้าใจบริบททั้งหมดละ เอาเจ้านี่มา combine กับเจ้านี่เทต่อไปผมไปเอาเลือดนะครับแล้วก็มาวางโดนแสงแดดต่อไปเอาเจ้าแก้วน้ำมาทำการ use ไม่อยากเชื่อเลยฮะว่าฉันต้องใช้เลือดเขาเลือดมันแห้งแล้วฮะไม่รู้จะเอาใส่แก้วยังไงว้าวอ๋อเราน่าจะไปจับกระจกแน่เลยเลือดไหลโง่ชะมัดฉันเผลอทำตัวเองเลือดออกเลยฮะโดนกระจกบาดงั้นก็สงสัยต้องใช้เลือดตัวเองแล้วแหละ อายาเอาละนะตัวฉัน ใช้เจ้าแก้วนี่ วางลงไป ระบบมา Resident Evil นะครับของเหลวในแก้วเปลี่ยนเป็นสีแปลกๆกลายเป็นออริซาติโอ <laughs> เอาละนะซอริซาติโอจงละลายไอ้เจ้าเดซเลลิกหอยอะไรเนี่ยก็ตามแต่ทิ้งไปซะ ไอ้เจ้าสีแดงมาละลายแล้วฮะเข้าห้องได้แล้วแต่ฉันอยากเข้าไปจริงเหรอบางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่ฝันร้ายคือเราไม่เห็นนะครับว่าฝันร้ายมันเป็นยังไงนะครับรู้แค่ว่าตัวแฟนเราเนี่ยไอแวนน่ะถูกโจมตีโดยสัตว์ประหลาดน่ากลัว แต่ฉันมีประแจนี่ไง ไปได้ทุกทิศทางทุกทิศทางทุกทิศทางโอเค ใช้ได้อยู่นะ ห้องทำงานของเขานี่เป็นหน้าจอดูหนังนะครับ ซึ่งก็วางอยู่ข้างๆคอมพิวเตอร์หน้าจอแตกด้วยนะครับมีเลือดและที่สำคัญตรงเลือดนี่เป็นคราบร่างคนนะครับหัวแขนขาเต็มๆเหมือนไอแวนจะเขียนเอาไว้ฮะฉันลืมเธอไม่ได้ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนฉันลืมเธอไม่ได้จริงๆจูเลียพูดถึงเราเหรอตั้งแต่ที่เธอนั้นจากไปฉันนั้นไม่อาจทำอะไรได้เลยนอกจากคิดถึงเธอและตัวตนของเธอเขาสัญญาว่าเขาจะช่วยฉันลืมเธอได้พวกเขาบอกว่าขั้นแรกสุดนั้นก็ต้องลงลิฟต์ไปยังชั้นที่ลึกที่สุดลืมฉันแล้วก็ move on เหรอทำอะไรไปเนี่ยนี่นายกลายเป็นบ้าไปแล้วเหรอไงไอแวนมีบางอย่างอยู่บนพื้นด้วย เราได้เทียนสีเขียวโอเค เราต้องแบบใช้ได้พอสมควรนะครับถึงขั้นไอแวนลืมไม่ลงอ่ะนี่เป็นพวก costume นะครับใช้ในการถ่ายหนังเหมือนมันจะมีบางอย่างหายไปแดงๆที่พื้นนี่คืออะไรโทรศัพท์ของไอแวนเหรอติดพื้นด้วยสารสีแดงจอก็แตกแต่เหมือนโทรศัพท์อาจใช้งานได้บ้าเอ้ยแบตหมดฉันซื้อเจ้าต้นไม้นี่มาในตอนที่ความสัมพันธ์เราย่ำแย่ถึงขีดสุดฉันอยากเห็นบางสิ่งมันเติบโตเพราะว่าความสัมพันธ์ของเรามันกำลังตายลงแต่ดูท่าไอแวนก็ปล่อยให้มันตายเหมือนกันแล้วนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนี่มันสารสีแดงอีกแล้วงั้นเหรอแต่แข็งเป็นหินเลยโอเคลงไปที่ลิฟต์ชั้นล่างสุด เอ๊ะเหมือนบางอย่างแปลกๆฮะ ข้างนอกมืดสนิทเอ๊ะมันมืดตอนไหนวะ นั่นสิครับโดนเล่นแล้วครับเรียบร้อย และที่สำคัญตรงนี้เราได้ลาเวนโดเลียมลาเวนโดเลียมเชี่ยอะไรวะเอ๊ะใครเปิดประตูนะ มาสักที cinematic โอ้โหคนสวย รู้แล้วครับทำไมไอแวนถึงหลงเรา โอ้ my god เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยผมไม่ชอบดูหนังผีนะครับเผื่อใครไม่รู้ผมกลัวหนังผีมากนะเอ้ยกูปล่อยจอยไม่ได้ด้วยเป็นเกม ผมไม่กลัวผีแต่ผมกลัวหนังผีนะครับ เฮ้ย เอ้ยวิ่ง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 เจนี่อย่าเข้ามานะมึงกูมีประแจเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยแม่งแทงกูสองดอกละ โอ้ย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  อีไง นี่โอ้แม่ง <laughs> เฮ้ยเกิดไหนอ๋อโอเคยังดีที่เกิดใกล้อ๋อเราต้องจุกจังหวะที่มันจะแทงเราถอย step หนึ่งเพราะว่าลิ้นมันยาวกว่าไอ้นี่กว่าประแจผมต้องจุกออก step หนึ่งแล้วก็ค่อยตีมันคืนอ่ะไอซี่ นี่เชียนี่ น็อตตี้ตีเฉียงหน่อยโอ้ยแทง นี่ นี่ อุ๊ย ว้าวเมื่อกี้มันอะไรกันไอ้เจ้าสิ่งนั้นมันพยายามฆ่าฉันมันเหมือนกับเจ้าสัตว์ประหลาดที่ฆ่าไอแวนในความฝันเลยหรือว่าความฝันนั้นเป็นจริงหรือฉันฝันอยู่กันแน่เหมือนจะเป็นเศษเนื้อของเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นเนื้อมันเทาๆเหมือนกับเน่าไม่อยากจับเลย จะต้องปล่อยไว้เหรอ จริงจัง แล้วคือเทียนใช้ฮีนเหรอแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าตัวผมเจ็บแค่ไหนอะมองไม่ออกบอกไม่ถูกเอาไปต่อแล้วกัน ฝันร้ายนี้เพิ่งเริ่มต้นขอบคุณที่เล่น demo โอเค โอเคอย่าลืมกด wishlist เกมนะ กำลังคิดอยู่ถ้ายาวกว่านี้นี่เกมเต็มแล้วนะ <laughs> แต่ถือว่ามีของนะครับมีของนะถือว่าไม่ได้หลอกลวงผู้บริโภคนะครับแล้วจะเป็น cinematic ก็ทำออกมาได้น่ากลัวนะครับนะ8 บิตเรโชผสมกับการถ่ายทำแบบ movie หนังยุคใหม่แบบ short film แบบพวกดูแบบผมไม่แน่ใจทุกคนเคยดูไหมครับมันจะมี layout เวอร์ชันต้นฉบับเอ่ยจะมีแบบเป็นที่ว่านอนอยู่ข้างๆแล้วคิดว่าแฟนกลับมานอนด้วยแล้วก็โทรหาว่าเอ้ยอยู่ไหนอ่ะทำไมคุณถึงปิดบ้านปิดไฟล็อกประตูผมยังไม่ได้นอนด้วยโน่นนั่นแล้วก็เป็นผีมาอยู่ข้างๆผมจะเรียกพวกนั้นว่าหนังสยอง2นาทีครับบางเรื่องก็ยาวกว่านั้นแต่แบบมันเป็นการถ่ายทำทรงนั้นนะครับซึ่งผมกลัวมากผมทนดูไม่ได้นะครับพวกนั้นและนี่คือ Tenebris Somnia ชอบกันไหมถ้าชอบกันนะครับ feedback ดีๆเกมเต็มอาจจะมาลองเล่นกันแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะวางจำหน่ายเมื่อไหร่นะแต่เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เกิดใครอยากเล่นก็ wishlist ไว้ได้นะครับนะไว้เกมเต็มมาแล้วเกิดไฟผมมีเนี่ยอาจจะมาเจอกันแต่คอนเซ็ปต์ถือว่าดีนะเนื้อหาน่าสนใจครับและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็แจ๋วดีครับขนลุกซู่เลยเจอ cutscene เมื่อกี้สวัสดีครับผม